ครับสวัสดีครับผมกอบศักดิ์เอสทีระยองนะฮะ เป็นศูนย์บริการติดตั้งแก๊สและซ่อมเครื่องยนต์ครบวงจรผมทำงาน ตรงนี้มา ไม่ต่ำกว่า15 ปีเรามีทีมงานครบไม่ว่าจะเป็นติดตั้งแก๊สตรวจสภาพตลอนะฮะบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบวงจรรับแก้ไขปัญหา ทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รถแก๊สมีปัญหาจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์มีปัญหาเปลี่ยนเครื่องยนต์ตั้งวาล์วาล์วยันหรือว่าทำช่วงล่างซึ่งเราเป็นศูนย์บริการค่อนข้างจะครบวงจร คอนเซปต์ของการทำธุรกิจเนี่ยผมก็จะให้ลูกค้า ไม่ต้องไปบริหารเวลาของตัวเองการบริหารจัดการเนี่ยผมไม่ได้ใช้แบบตอนเดียวผมใช้บริหารแบบหน้ากระดานหมายถึงว่าเราจะไม่เอางาน15 นาทีไปต่อหลัง1ชั่วโมงนะเนื่องจากว่าบางคนมาเปลี่ยนกรองแก๊สซึ่งใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละซึ่งผมมองตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญระบบเราเซตแบบนี้ทีมงานเราก็ต้องพร้อมด้วยนะไม่ว่าเป็นกำลังคนในเรื่องของทีมงานช่างนะฮะทีมทั้งงาน PM ทั้งงานติดตั้งทั้งงานตรวจสภาพตลอเนื่องจากว่าผมรองรับ ลูกค้ากลุ่มที่ walk in นะถ้าส่วนใหญ่แต่ลูกค้าจองมาก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว walk in ประมาณ 90% นะครับซึ่งคนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่จะรู้อยู่แล้วว่าเพียงพอในการที่เราจะรองรับปัญหาที่ว่าลูกค้าจะเข้ามาโดยไม่ต้องจองคิวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเรานะฮะ